โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของมินิเกมกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมเอ่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นมินิเกมกันนะฮะยังคงอยู่กันในส่วนของเอ่อจะบอก murder ก็ไม่ใช่นะเดี๋ยวมาเล่น Bed Wars กันนั่นเองเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะฮะว่าตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณผู้ชม ให้ยอมรับตรงๆไหมตอนเข้ามาเนี่ยเราอ่านชื่อ map นี้ว่าเป็น map สตาร์บัคนะเอาจริงๆ เออนะนึกว่าจะแบบมีกาแฟกาแฟมาอยู่ในเกมอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่เลยนะมันเป็นแบบ เป็นเกาะ โอเคโอเคโอเคก็ต้องไปที่นั่นนะโอเค มาเดี๋ยวเราไปกันเลยว้าววีวีว้าวว้าววีว้าววีว้าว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 เราเป็นอะไรนะฮะรู้สึกครึกเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวนะเพิ่งเริ่มเกมเองพี่ Diamond Generator ก็คือ drop gift แล้วนะครับ เร็วเหลือเกิน เร็วไปไหม น่าจะเร็วเกินไป ใช่ไหมใช่นะฮะคุณผู้ชมเห็นด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมก็บอกว่าใช่ใช่ใช่โอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นด้วยกับเราด้วยรู้สึกดีใจน้ำตาจีไหลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโอเคนะก็คือไม่ได้ดูหลังเลยนะครับว่ามี monster เฮ้ยแล้วมัน น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากคนเขาต่อแทบตายมาแย่งของของเขา น่าเกลียดจริงๆ ช่างหน้าไม่อายไร้ยางอาย จริงๆ <laughs> โอเคนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะเราย่อมให้อภัยสัตว์โลกนะฮะอ่า โอเคนะฮะเราเราปลงแล้วนะฮะเรานุ่งขาวห่มขาวนะฮะ อะไรที่มันรู้สึกขัดใจเรา เราก็จะต้องปล่อยมันไป เพราะเราปลงแล้ว <laughs> นะฮะรู้สึกว่าเหมือนอะไรนะจะได้ปฏิทิเอ่อ <laughs> ไม่ใช่ใจเย็นใจเย็นบรรลุ หลักโมกษะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้ามศาสนาแล้วนะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะเนี่ยโอ้ยยอมทุกศาสนาเลยก็ว่างั้นเถอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคุณ ไวอาร์ค ยี่สิบสาม นะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเอ่อตายกันรัวๆเลยนะเกิดอะไรขึ้นกันนี่อ่ามานะฮะตรงนี้ยังไม่มีใครเอาของขวัญของฉันไปนะฮะ เฮ้ยก็มาแบบมาแย่งกล่องของขวัญของฉันฉันอุตส่าห์ต่อมาแทบตายเธอก็มาแย่งแย่มาก แต่ถ้าเธอทำให้ทีมเราชนะฉันก็จะไม่บ่นเธอ <laughs> เออนะมีข้อแลกเปลี่ยนนะฮะต้องเอาให้ชนะเข้าใจไหมถ้าจะมาแย่งกันแบบนี้เอาให้ชนะแล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปเอา diamond นิดนึงทำไมตอนนี้มัน bug แสงแล้วเนี่ยเออ bug แสงแล้วไม่สวยเลยเฮ้อ น่าเศร้าเฮ้ย เฮ้ย เปิดได้ด้วยเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน เฮ้ย แล้วเอากระดูกมาทำไมเนี่ย เราได้มาทำไมอ่ะ เออนั่นดิ เราได้มาทำไม ไม่รู้นะ เอากระดูกมาทำไมไม่ทราบเช่นกันนะฮะ อยู่ดีก็ได้มาแบบงงๆนะฮะ ถามว่าใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมก็ไม่น่าจะได้เท่าไหร่เนาะ เอาไปฟันผู้เล่นอะไรเงี้ยเหรอ เออ เพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ ก็คือได้ของแปลกๆเข้ามาในตัวเฉยเลยนะฮะ ปกติเป็นของที่ปกติไม่น่ามีอยู่ในเกมอะไรอย่างงี้นะ ก็ได้มาแบบงงๆนะฮะ และฝั่งนู้นเขาก็กำลังทะเลาะกันอยู่นะฮะ ระหว่างสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงิน ก็คงทะเลาะกันอยู่นะฮะ แต่ว่าเราก็เอ่ออยู่เฉยๆนิ่งๆ เรียบๆ สไตล์หรูๆนะฮะ อ่า ไม่มีใครมายุ่งกับเราก็ดีแล้ว เพราะเราเป็นสีแปลกแยกนั่นเองนะฮะ มันไม่ใช่แม่สีไง เออถามว่าใช่แม่สีไหมก็ใช่นะ แต่ว่าไม่ใช่แม่สีแบบแม่สีอ่ะ แต่เป็นแม่สีของแสง เออ พอเถอะเนาะ เหนื่อย พูดอะไรไม่รู้ว่าเหนื่อย โอเค ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบแสงของสีมันไม่มีแบบเป็นเรื่องไปเรื่อยนะ หมายถึงว่าแสงของสีมันมีอยู่จริงนะฮะ แล้วมันก็เป็นแสงสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีเขียวไม่ใช่สีเหลืองนะ อะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่จริง แต่ว่าคือเราพูดเลยไม่รู้นอกเรื่องไง โอเคไหม โอ้ยจะวางน้ำทำมะเขือเทศอะไรพี่ ผมก็เข้ายากสิครับ เนาะ แต่วางน้ำมันดีตรงที่ว่าเอออย่างน้อยมันก็เป็นการแบบ protect ตัวเองไง ว่าเวลาคนที่เข้ามาจะขุดเตียงเรา มันก็ต้องแบบผ่านด่านน้ำไม่ได้ก่อน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยากไงใช่ไหมเออ ก็ ก็ดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ โอเค อ่าฮะ เรารอกล่องของขวัญ drop ที่เครื่องทำ diamond อีกนะจ๊ะ ฉันพร้อมที่จะรับเธอเสมอ พร้อมอ้าแขนรับเลยแหละ อีอีนะฮะ ฉันต้องการเธอมากเลยเพชร เธอออกมาเถอะ ขอร้อง เอ้ยไม่ใช่ ฉันต้องการกล่องของขวัญมากเลย เธอออกมาเถอะ กล่องของขวัญของฉัน นี่มันเป็น the best gift forever โอเคนะฮะ โอ้โห แคสโลนอีกแล้วนะฮะ ไอคนที่มันขโมยกล่องของขวัญของเราไปนะฮะ หวังว่ารอบนี้มันจะไม่วิ่งตามเรามานะฮะ ซึ่งเรามัวจะทำแบบนั้นเนี่ย เราอาจจะตกโลกได้นะฮะ อันตรายมากเลยจริงๆนะ ยอมรับ โอเคนะ เป็นการกระทำที่น่าหวาดเสียวและเสียวหวาดกันเลยทีเดียวนะฮะ พิศวาสเลยนะฮะ อ่า เกี่ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เก็บของขวัญไว้ก่อนนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาอันเพิ่มก่อนนะฮะ เพราะว่าเรายัง เราต้องรีบไปนะ ก่อนที่เพื่อนเราจะแย่งของของเราไปอีกนะฮะ อ่า ชืบแวบนะครับ เพราะว่าโชคดีนะที่ว่าช่วงที่เราอัดคลิปเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสพอดีเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยมีกล่องของขวัญนั่นเองนะฮะ อ่า ก็เป็นสีสันเพิ่มเติมนะฮะสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้อะไรอย่างงี้เนาะ โอเค เอาไปเลยจ้า ได้มาทั้งหมด สามสิบ coins กันเลยทีเดียวนะ อ่า เยี่ยม เร็ว ออกของขวัญออกมาอีกเร็ว เร็ว เร็ว นะ สั่งได้เลยทีเดียวนะเนี่ย โอเค ดำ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 โอ้เยี่ยมเลยนะฮะอ่าฮะอ่าฮะ just the way อ่าฮะอ่าฮะ โอเคนะอ่ะมาพูดอะไรไม่รู้นะฮะไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะฮะเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องตลอดเลยเนาะอู้ได้ diamond สองเม็ดเนี่ยว้าวตอนนี้เราเก็บ diamond มาทั้งหมดสิบเก้าเม็ดแล้วนี่มันการผูกขาดธุรกิจชัดๆเลยนะธุรกิจ diamond คือเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวนะฮะเป็น The Diamond Collector นั่นเองนะฮะอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะอ่าเป็นไงต้องได้มงแล้วไหมนะฮะ Miss Universe Miss Universe อะไรนะฮะหลบไปนะฮะให้ให้มงกับ The King of Diamond Collector ดีกว่านะฮะดูดีกว่าเยอะเลยเนาะหรือเปล่า Diamond Collector ในชีวิตจริงอาจจะออกแนวแบบไปขโมยเพชรเข้ามาเนาะเพชรซาอุ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะโอเคอ่าฮะ โอเคแต่ยอมรับว่าแคสโลเขาก็โอเคเขาทำคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองนะฮะ ไปทุบเตียงชาวบ้านเขาให้ก็ถือว่าโอเคอะยอมรับแล้วกันนะฮะฉันจะยอมรับเธอนะถึงแม้ว่าเธอจะแย่งเพชรของฉันไปก็ตามรวมไปถึงกล่องของขวัญด้วยนะฮะยังมีความแค้นฝังหุ่นอยู่นิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ให้อภัยแต่ก็ให้อภัย <laughs> สรุปยังไงอ่ะว่ามาอีกทีหนึ่งตกลงให้ได้ก่อนนะอันนี้ก็คือแบบยืนเฝ้าเลยทีเดียวนะเป็นกัปตันนะฮะเอาสวัสดีกัปตัน สวัสดี Captain What are you doing When will our ship go through next door พูดอะไรไม่รู้นะ <laughs> หยิบคำศัพท์ขึ้นมาไปเรื่อยนะอ่ะโอเคนะกัปตันของเราก็กำลังนั่งเฝ้าสถานการณ์ดูอยู่นะครับว่าเรือของเราจะจมหรือไม่จมอะไรอย่างงี้นะฮะไม่ใช่ละพูดเล่นนะฮะเออ ว้าว มีบุคคลปริศนานะฮะโจมตีเข้ามานะฮะ อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ไม่ได้กังวลอะไรได้อย่างไรทั้งสิ้นนะก็คือเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเพราะเรายึดมาคนเดียวนะฮะโอเคอ่า sharpness sword นะฮะแล้วก็อันนี้นิดนึงแล้วก็เอ่อซื้อ trap นิดหน่อยนะฮะ is a trap เนาะเอาอะไรก่อนดีเอ่อ เอ่อ อันนี้ดีกว่านะ is a trap เนาะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรดีแล้วก็อะไรดี Alarm Trap แล้วก็อันนี้แล้วกันนะฮะซื้อไปก่อนเนาะซื้ออะไรได้ซื้อไปก่อนโอเคไหมอ่าอัปเกรดให้เพื่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวต่อไปเราอัปเกรดเลือดกันดีกว่านะฮะไปไปสะสมเอ่อแร่กันเพิ่มนะฮะอ่าไปสะสมเพชรกันเพิ่มนั่นเองนะฮะคดีเพชรซาอุเอาแกเล่นมุกนี้อีกเออเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ชอบเล่นมุกซ้ำๆเดิมๆชีวิตมันก็วนอยู่ที่เดิมลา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 เพลงอะไรเอ่ยไม่ทราบโอ้ยทำไมไม่ drop ให้เร็วกว่านี้ล่ะพระเจ้าฉันเพิ่งไปมาเมื่อสักครู่โอ้ยจะต้องกลับไปอีกรอบหรือนี่โอ้โหก็เพิ่งไปมาเมื่อกี้ แล้วทำไมไม่ drop ฉันจะได้รับมาทีเดียวสองกล่องไง <laughs> นะโอเคนะฮะก็เป็นคนดีนะฮะรับของมาให้กับเพื่อนดีกว่านะฮะอ่า เพื่อนก็จะได้อัปเกรดของดีๆเราก็จะได้มีกล่องของขวัญได้ใช้อะไรอย่างงี้คุ้มค่านะฮะอ่าฮิวพูนะฮะซื้อไปเลยเนาะแล้วก็ สะสม diamond กันต่อนะฮะ อาชีพหลักคือสะสม diamond อาชีพเสริมคือช่วยเพื่อน defense เตียงนะ โอเคนะ นี่คืออาชีพของเราเนาะ เลิศไหมเลิศนะฮะ อยากรู้ว่าสมมติเรากดวางไปเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ได้นะฮะ โอเค ก็ยังดีนะครับ ปรากฏว่ากดวางแล้วเอาออกไม่ได้นี่ฉันร้องไห้เลยนะ เออ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ coin ที่ได้มาเอาไว้ทำอะไรนะฮะ ได้มาเนี่ยนะฮะ ได้ coin มาเนี่ยนะฮะ ไม่รู้จะดีใจหรือเปล่า เพราะว่าเราน่าจะได้รออีกนาน อ่ะไม่ใช่ อันนั้น coin ภาษาไทย อันนี้ coin ภาษาอังกฤษนั่นเองนะฮะ คนละอย่างกันเลยนะ <laughs> อย่าผายโยงเลยนะจ๊ะ โอเคเนาะ โอเค จืบนะ ขโมยแร่ขโมยทรัพยากรนะ ดูดเข้ามาให้หมด ทุกอย่างมันได้เป็นของเราเท่านั้น <laughs> โอเคนะ ดูชั่วร้ายขึ้นมาทันทีเลย เนาะ อ่า กัปตันของเราก็คอย defense เตียงให้อยู่นะฮะ สุดยอดไปเลยนะคุณสตีฟนะฮะ ไม่รู้แหละว่าคุณชื่ออะไรนะฮะ มิสเตอร์เรย์ศูนย์หกศูนย์ห้านะฮะ คือใคร เรย์คือใคร นะ แล้วทำไมคุณไม่เปลี่ยน skin คุณก็ยังคงใช้มิสเตอร์สตีฟแบบเดิม แบบสมัยเต่าพันปีนะฮะ เป็น skin ที่แบบคลาสสิกมากนะฮะ เก่าแก่มากบอกเลย โอเค เอาเพิ่งรู้นะฮะว่าเวลาเราได้แบบกล่องของขวัญมันจะประกาศให้โลกรู้ ตายแล้วเขาจะอิจฉาเราไหมเนี่ยว่าแบบเขาจะหมั่นไส้มองแรงแล้วนะว่าโอ้โหไอ้นี่มันเอากล่องของขวัญตลอดเลย นะ ขยันขโมยกล่องของขวัญฉันจริงอะไรอย่างงี้นะฮะแหมเป็นนักสะสมกล่องของขวัญอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยอะไรเงี้ยนะฮะเขาอาจจะหมั่นไส้เราได้นะโว้วไม่นะกัปตันกัปตันอย่าตกโลกไม่ไม่ไม่กัปตันอย่านะลูกเอ้ยกัปตันอย่านะลูก เออกัปตันอย่านะพี่อะไรอย่างงี้เนาะเออ โอเคนะฮะมันมีเห็นอันดึงมันอัปเกรดหกคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออัปเกรดหกอ๋อ ไหนดูสิ เอาขุดเร็วเป็นหกนะฮะเอาขุดเร็วไหมหรือว่าเพิ่มทรัพยากรดีกว่าเนาะเออเพิ่มทรัพยากรดีกว่า เพื่อเราจะได้แบบปั๊มของเร็ว เรื่องหมายถึงเราเนี่ยปั๊มของเร็วนะฮะ โอ้โอสีแดงมันเข้ามาแล้วอ่ะแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ สีแดง ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ แล้วฮีอยู่ไหนอ่ะ แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ เออแล้วเขาอยู่ไหนไม่รู้นะฮะอ่ะเขาไปแล้วนะฮะไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกเลยอ่ะไม่ใช่นะใจเย็นโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อ is a trap เพิ่มนิดนึงเนาะ is a สี่ diamond เลยเหรอแพงเวอร์โอเคนะเดี๋ยวเราต้องไปสะสม diamond เพิ่มนิดนึงนะฮะขาดไปแค่หนึ่งเม็ดก็ไม่ได้นะเนี่ยโหดร้าย นาจา นาจาโอ้เย่ diamond อู้ได้สี่เม็ดพอดีเลยนะพอดีเลยพอดีกับที่เราจะใช้พอดีเลยนะเหมือนรู้ว่าต้องการสี่เม็ดก็ประทานมาให้เลยโอ้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะฮะเออ Black Friday นะฮะอ่าคนลับของเรา Black Friday เนาะ <laughs> โอเค นะขอบเอ่อ Black Friday กันทีเดียวนะขอบคุณพระเจ้าที่ประทานมาให้นะ Black Friday Black Friday Black Friday <laughs> เออเพราะมันเกี่ยวข้องกับวันขอบคุณพระเจ้าไงจำไม่ได้ว่ามันเป็นแบบวันก่อนหรือวันหลังขอบคุณพระเจ้า แต่ก็คือรู้ว่ามันเกี่ยวกับวันขอบคุณพระเจ้ารู้แค่นี้แหละ โอเคไหมพอใจไหมพอใจเถอะนะก็เลยเรียกว่าเวลาเราเราเราอุทานว่าแบบขอบคุณพระเจ้าอะไรเงี้ยเราก็จะอุทานว่า Black Friday เออ ได้ได้มั้ง อ่ะได้ก็ได้อ่ะโอเคนะฮะเอ่อขั้นต่อไปอ่าเราอัปเกรด miner แล้วกันนะฮะอ่าว่างนะฮะว่างไม่มีอะไรทำเหลือเราอัปเกรดทรัพยากรดี ทรัพยากรยังอัปเกรดไม่ได้นะ อัปเกรด miner แล้วกันเผื่อเพื่อนเราจะไปขุดเตียงชาวบ้านนะ ซึ่งก็เหลือแค่เตียงสีเดียวเท่านั้นก็คือสีแดงนะฮะ ไม่น่าลงทุนเลยเนาะ เออ เป็นอะไรที่ไม่น่าลงทุนเลยเพราะมันเหลือแค่สีเดียวไงจะลงทุนไปทำเพื่ออะไรเนี่ย ฉันก็ยังงงตัวเองอยู่นะฮะ คุณผู้ชมอ่ะทั้งคลิปเนี้ยดูอยู่แค่ เราก็วิ่งไปวิ่งมาแค่สองที่นี้แหละนะฮะอ่ะโอเคนะคุณผู้ชมก็พอจะรู้แล้วแหละนะฮะว่าเราเนี่ยเป็นสายแบบ อันนี้มากเลยนะฮะ alarm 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 นาย alarm นาย alarm นาย alarm นายศิษย์เก่าศิษย์เก่า โอ้ติดน้ำอยู่นะฮะโอ้เวรกรรมเอ้ยเวรกรรมเวรกรรมตายซะตาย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 เพราะว่าฉันยังมีกล่องของขวัญที่ต้องรักษาเช่าชีวิตอยู่นะฮะโอเค อ่ะ trap หมดอีกแล้วนะฮะเนี่ยอ่า alarm trap ไหม alarm trap แล้วกันเนาะโอเค เยี่ยม แต่ถึงมี alarm trap ไปก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้ตัวทันอะนึกออกปะว่าแบบ คือพอมันเข้าใกล้แล้วทุกคนอยู่นอกเกาะหมดเลย ก็ไม่มีใครกลับมาทันสุดท้ายก็เตียงก็แตกได้อยู่ดีนะฮะ ก็ไม่รู้มันมีไว้ให้เพื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> ไม่ทุกอย่างมันก็ต้องแบบมีเหตุผลของมันอะไรอย่างงี้เนาะเออนะใจเย็นๆนะใจเย็นเอ้ยเกือบร่วง ลืมกดกระโดดนะฮะ เกือบตายแล้วไหมล่ะ ตัวฉัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อแล้วกัปตันเรายังอยู่ไหมเนี่ยหรือกัปตันไปแล้ว กัปตันไปแล้วนะฮะมิสเตอร์เรไปไหนไม่รู้แล้วนะ กัปตันไม่อยู่แล้วไม่เฝ้าฐานแล้วไปแล้วไปเลยไปรับไม่กลับมา <laughs> นะฮะเอ้ยเหมือนไล่เลยเนาะเออแต่ไม่ได้ไล่นะกัปตันกัปตันกลับมาเถอะอ่านี่ไงกัปตันกลับมาแล้วนะครับ back in his station เรียบร้อยนะครับ back in his throne นะฮะอ่ากลับสู่บัลลังก์นั่นเองนะฮะเมื่อสักครู่นี้โดนโค่นบัลลังก์ไปนิดนึงนะเกิดกบฏในประเทศนะฮะก็เลยต้องมีการเอ่อปราบปรามกลุ่มจลาจลนะฮะทำไมรู้สึกว่าเราอ่านติดขัดมากเลย ไม่ใช่อ่านนะ พูดติดขัดมากเลยทีเดียว นะจ๊ะ อ่ะ อัปเกรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ resources กันเลยทีเดียวนะฮะ แร่ก็จะได้เกิดเยอะขึ้น เราก็จะได้แบบปั๊มกันเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่า เราก็จะได้แบบมีแร่เยอะๆนะฮะ มีไปทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ก็มีไว้งั้นแหละนะฮะ ตอนตอนนี้ก็คือ diamond เนี่ยเราซื้อได้เกือบหมดแล้วนะ เอาจริงๆ โอ้ว้าว นะ เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สะสมเพชรเนี่ยเก่งๆนะฮะ สะสมจนมันไม่พอแล้ว <laughs> นะฮะ ถ้าเราไปกับสีแดงเนี่ยน่าจะตุยได้นะดังนั้นแล้วเราก็เก็บแค่นี้ก็พอนะฮะอย่าวิ่งไปเยอะเลยนะอาจจะตายได้เนาะเออนะแล้วคอนเซ็ปต์ของเราก็คือวิ่งไปกลับมาที่ฐานแล้วก็ไปต่อแล้วก็กลับมาที่ฐานนะเพื่อเก็บ diamond ก่อน นะเออถ้าเราไปทีเดียวสองที่เนี่ยเราอาจจะตายได้นะอันตรายมากเลยทีเดียวนะดังนั้นก็เราก็เลยส่งหน่วยรบไปนะแต่จริงๆตอนนี้เราเหลืออยู่สามคนแล้วเนี่ยอ่ะมีเราเป็นคนคอยเก็บเพชรไอ้หมอนั่นก็เป็นคนคอยไปบุกนะฮะส่วนเอ่อมิสเตอร์เรย์ก็เป็นกัปตันนะฮะคอยเฝ้าอยู่ที่ฐานของเรานะฮะในขณะที่สีแดงก็ไม่ทราบเช่นกันว่าฮีไปไหนกันหมดนะฮะ ไปแล้วไปเลยไปรับไม่กลับมา ทำไมชอบใช้คำนี้จังเลยฮะอุ้ยได้แร่เยอะมากเลยอ่ะเออ ซื้ออะไรดี แต่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่น่าใช้เวลาที่จะมาซื้อเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือโดนแล้วเรียบร้อยนะโดนเล่นแล้วไม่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  ไม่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 นะไม่นะไม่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  ไม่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 มันติดบั๊กว่ายน้ำอะไรเราติดบั๊กว่ายน้ำอีกไม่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 เห็นไหมวางน้ำเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อดีนะคุณผู้ชมเห็นไหมดูดิดูมันดิเห็นไหมมันใช้ช่องว่างจากการว่ายน้ำในการที่จะแกล้งเราอ่ะเห็นไหม ฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทั้งหลายหลายแหล่และแหล่หลายฮัลโหลสวัสดีจ้าอุ้ย มาไหนซ่าด้วยแหละเออ วางน้ำก็ไม่ใช่ว่าดีนะเออเอาจริงๆ อ่าเป็นข้อพิสูจน์นะครับวางน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะฮะเพราะว่าก็ตายง่ายเหมือนกันนะเอาจริงๆก็เขาเรียกว่าเป็นดาบสองคมนะฮะ คมด้านหนึ่งก็เอาไว้ฟันคนเอ่อศัตรูได้นะฮะคมอีกด้านหนึ่งก็เอาไว้บาดคอตัวเองตายได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือความหมายของดาบสองคมนั่นเองนะฮะคมทั้งฝั่งไปทำร้ายเขาและคมทั้งฝั่งที่จะทำร้ายหาตัวเองด้วยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อตามสนองกรรมไม่ใช่พูดเล่นนะฮะ โอเคนะฮะอ่ะ ก็ยังงงอยู่ว่าจะเอา coin มาทำไมอ่ะเออก็ไม่เข้าใจไงคือถ้าเป็น Murder Mystery อ่ะก็พอรู้ไงว่า coin ไว้ทำอะไรก็แบบเอาไว้ซื้อ costume ดาบซื้อ something everything อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออไอพวกอะไร Pirate ไปพี่ Epic เซลเล่นอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าคือก็ยังไม่เข้าใจว่า coin ของ Bed War เอาไว้ทำอะไร <laughs> ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป นาจาโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูซิตอนนี้มาช้อปปงช้อปปิ้งกันนิดนึงว่าแบบซื้ออะไรได้โอ้ spawn emerald กันเลยดีกว่านะฮะว้าวในเมื่อมันทำได้ก็ทำเลยสิครับรออะไรนะครับอ่าคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเราจะอัปเกรดได้เกือบครบแล้วนะฮะเหลือชุดเกราะอีกเยอะเลยไม่นะ ชุดเกราะก็เยอะอยู่นะฮะเนี่ยโอเค ตายละ trap เราหมดหมดหมดเลยนะโอ้ได้ emerald แล้วนะฮะ legendary เลยเหรอ ว้าว Legendary เลยนะฮะได้หนึ่งร้อย coins กันเลยทีเดียวนะฮะได้ Legendary ลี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  <laughs> นะฮะอ่ะโอเค ได้ legendary เลยนะ ดีใจไหมดีใจดีใจแบบดีใจเหมือนถูกหวยนะฮะเออโอ้โห ว้าว ฉันว่าฉันไม่ควรไป หรือฉันควรไปโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันทำให้น้ำแห้งได้ไงอ่ะ How he drain the water I I understand not I understand don't <laughs> ภาษาคาราโอเกะนะเนี่ย เออภาษาต่างดาวเอเลียนเอเลียนนะฮะอ่ะโอเคนะฮะเอมาเรียนหนังสืออะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะฮะอ่ะพูดเล่น พูดอะไรอ่ะไม่รู้นะ ทั้งคลิปเนี่ยพูดอะไรไม่รู้ <laughs> สาระมีไหมก็มีมีช่วงนั้นช่วงหลังไม่มีแล้วเออนะฮะโอเคงงกันเลยทีเดียวนะอ่ะมา ชืบนะฮะอุ้ยได้ emerald รู้สึกแบบ รู้สึกมีภูมิฐาน มีพุงฐานนะฮะพุงยื่น <laughs> ไม่ใช่นะฮะใจเย็น เดี๋ยวซื้ออันนี้นิดนึงแล้วกันนะ is a trap เนาะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้แล้วกันนะแล้วก็อันนี้โอเค โอเคโอเคซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน คุณผู้ชมในที่สุดนะฮะเราก็สามารถที่จะอัปเกรดนะฮะ Molten Forge ก็คือสามารถ spawn แร่ได้แบบดีๆได้แล้วนั่นเองนะโอ้เป็น Present Collector เลยทีเดียวนะคะเก็บห้าสิบกล่องของขวัญแล้วเหรอเร็วมากบอกเลยโอ้โหตอนนี้ก็คือทรัพยากรจะมาเกิดที่เราแบบทวีคูณความเร็วกันเลยทีเดียวเห็นไหมดูดิเกิดแบบรัวกันเลยทีเดียวนะเลิศมากนะดีงามพระรามเก้ามากเลยทีเดียวนะเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ resource เลยนะก็คือเพิ่มเข้ามาอีกเท่าตัวเลยนะว้าวสุดยอดนะฮะรู้สึกได้ถึงความรวยกันเลยทีเดียวนะฮะได้ถึงกลิ่นของความรวยนะฮะเราก็จะรวยรวยรวยแล้วก็รวยต่อไปนั่นเองอ่าเยี่ยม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  very good นะฮะ โอ้แย่แล้วมีคนบุกเข้ามาคุณผู้ชมมีคนบุก มีคนบุกไหนอะไหนอะฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนสวัสดีคุณเพื่อนสวัสดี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 โอ้โหโอ้โอ้โอ้รอดด้วยเฮ้ยรอดเฉยเลยแต่ถ้าเรากระโดดลงไปเนี่ยเราอาจจะตายได้นะเราเราควรจะหาทางลงดีๆเนาะเออหาทางลงดีๆนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ของยังมีในตัวอยู่นะเมื่อกี้เก็บมาไม่หมดนะโอเค เยี่ยมยอดว้าวสุดยอดไปเลย คุณผู้ชมฮะเรามาอัปเดตสถานการณ์กันนิดนึงนะฮะตอนนี้เนี่ยคุณแคสโลนเขาได้ออกหลุดไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะ disconnected ไว้แล้วนะตอนนี้ก็เหลือแค่เรากับคุณมิสเตอร์เรย์นะฮะก็คือกัปตันของเรานั่นเองนะกัปตันทีมที่ยังคงเหลือรอดและเหลือรอดนะฮะเออเขาก็เป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยนะที่ยังคงมีชีวิตเหลือรอดมาถึงทุกวันนี้ได้นะอ่าเราก็ยังอยู่กับเขากันต่อไปนั่นเองนะอัปเกรดชุดเกราะให้มันดีขึ้นอีกนิดนึงโอเคนะฮะเยี่ยมยอดกระเทียมดองกันเลยทีเดียวนะขั้นต่อไปนะเป้าหมายสูงสุดของชีวิตก็คือการสะสมให้ได้ครบสามสิบ Emerald นั่นเองนะฮะก็คือ <laughs> คุณกัปตันก็คงแบบฉันต้องป้องกันเตียงแคสโลนต้องเป็นคนไปบุกและมาไนซ่าเป็นคนอัปเกรดของ แล้วตอนนี้คุณแคสโลนหายไปแล้วแล้วใครเป็นคนบุกอะไรอย่างงี้นะฮะเอออาจจะมีคำถามสงสัยอยู่ในใจบ้างเล็กๆน้อยๆแหละเนาะเออก็เลยสุดท้ายก็คือทุกคนก็ต้องคอยมาป้องกันเตียงด้วยกันอะไรอย่างงี้นะฮะก็ไม่มีใครบุกเออ แย่แล้ว แย่แล้ว oh no holy crap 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 นะฮะอุตส่าห์สะสมทรัพยากรมาตั้งนานนะฮะเนี่ย เออ สะสมทรัพยากรมาตั้งนานนะอ้าวทำไมคุณเลไม่ตายอีกเหรอ อ๋อ ตายแล้วนะฮะ โอเค อ่ะสะสมอ๋อสระเอสระเอนะฮะ สะสมทรัพยากรมาตั้งนานเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ใช้เลย เออ โอเคนะฮะ จบไปที่เรียบร้อยเนาะ อ่ะ จบจาก Bed Wars ศึกอันนักน่วงกันไปนะนักน่วง เอ้ยภาษาอะไรเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่เกมเบาๆ อย่างเช่นเกม เอ่อ Dropper กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชม อ่ะทำไมมันต้องให้เราวาร์ปอะไรไกลขนาดนี้เนี่ย แล้ว ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย โอเค โอ้โห มายืนขนาบข้าง Dropper นะฮะ เปรียบเสมือนเป็นบอดี้การ์ดกันเลยทีเดียวนะเนี่ย อุ๊ย แต่ Dropper คือแบบเปลี่ยนใหม่ดูสวยขึ้นเยอะเลยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แผ่นกระจกธรรมดาแล้วด้วยนะเนี่ย ว้าว ก็ดูแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ วาร์ปแล้วกันนะฮะ ซีดี แล้วก็ <gasps> ทำไมมีแต่ด่านยากๆเนี่ย ให้ตายเถอะ มีแต่ด่านยากๆอ่ะโธ่แล้วฉันจะเล่นได้ไหมนะ โอ้แต่จริงๆนะต้องยอมรับว่าสมัยตอนที่ยังเป็น beta นี่คือคนเล่นเยอะกว่านี้เยอะเลยนะฮะทำไมตอนนี้ Dropper คนเหลือน้อยขนาดนี้ พอเป็นตัวเต็มปุ๊บคนเลิกเล่นเลยทีเดียวนะเนี่ย พลังของการเป็น full release นะฮะบอกเลย <laughs> นะฮะเลิกเล่นเลยทีเดียว <laughs> งงเลยนะ มาคุณผู้ชม มา มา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  โอเคนะฮะ ได้เป็นด่านอะไรเอ่ย Silver ท่อเหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืมก็ตายเลยเอาเวรกรรม <laughs> ชีวิต อนาถจิตอนาถใจ มาก ๆ เลย นะครับนี่ โอ้ยท่าน ท่านผู้ชม อันนี้เดียวก็ให้ไม่ได้หรอปะโถทุกทีเราผ่านได้ไงอ่ะ เออ นั่นดิ ทุกทีเราไปทางนี้ปะเออ เราไปทางนี้ดิ เอ้ย ใช่ปะแล้วมันไปทางไหนทำไมเราไม่ผ่านสักทีอะเฮ้ย ทุกทีเราไปทางไหนเดี๋ยวนะ ทุกทีเราไปทางไหนถึงผ่านเนี่ย เออ อ๋อ ทางนี้แน่เลย โอเคนะ อ่ะ ไปวับวับนะครับ fail ต้องเจ็ดแน่นะฮะอุ้ยอุ้ยด่านใหม่อะ Cybertruck <laughs> ไม่ใช่นะพูดเล่น เออ แต่ก็ง่ายอยู่นะฮะ mainframe นะฮะ กรอบหลักนะฮะ อ่า กรอบอะไรไม่ทราบนะฮะ ก็กรอบหลักนะฮะ City นะฮะ เป็นเมืองนะฮะ โอ มีเครื่อง อันนี้เป็นด่าน Dropper ในตำนานนะว่าแล้วน่าสนใจนะฮะ เราน่าจะหยิบด่าน Dropper ในตำนานนี้กลับมาเล่นนิดนึงเนาะ เออ กลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ให้มันเข้ากับยุคสมัย <laughs> ยุคสมัยบ้านไหนนะ เออ เอาแบบเก่าประมาณสักแบบเกือบสิบปีที่แล้วนะ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีอะนะ แต่ก็หลายปีอยู่ น่าจะเกือบสิบมั้งนะ น่าจะนะ เออ ใช่ไหม โอ้ยต้องไปทางไงเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ ขอขออนุญาต ขออนุญาต งง That wasn't bad. โอเค เอ่อ น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่นี่ โอ้โห น้ำก้อนเท่าคลี่นะฮะ โอ้โห เล็กมาก บอกเลย แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าน้ำมันอยู่ที่ไหน โอ้ย น้ำอยู่ตรงนู้นเหรอ ต้องไปทางนี้ปะ ต้องไปตรงนี้ ใช่ไหม โอ้ย ให้ตายเถอะโรบิน หูดนะฮะ หูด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 นะฮะ หูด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  โอ้โห ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฉันมึนรายตาไปหมดแล้วจ้านายจ้า ฉันมึนรายตาหมดเลย รายตามากเลยจ้า รายตารายตา รายชื่อ รายรายไปหมดเลยนะฮะ รายล้อม รายล้อม ต้องไปตรงนี้ดิ เออ ใช่ไหม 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 เออ ยังไงอ่ะ ด่านนี้ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็เลยงงไปเลยนะฮะ งงหลายตลบด้วย อีกนิดนึง อีกนิดนึงก็ไม่ได้นะ ตอนนี้ก็เมาทิศอีกแล้วนะฮะ โอ๊ย อีเครื่องเล่นบ้าบอ คอแตก มาทำไมเนี่ย โอ๊ย เครื่องเล่นพวกนี้นี่จำไว้เลยนะ จะไปคิดบัญชีกับแกทีหลัง ฝากไว้ก่อนเถอะ อ๋อ พระเจ้า โอ้ ไม่ใช่ ต้องบอกว่า โอ้ Black Friday อันนี้คือไม่ได้ดูอะไรเลยนะ จริงๆ ยอมรับ <laughs> เมื่อกี้ลืมดู Black Friday เจ้า ให้ตายเถอะพระเจ้า ให้ตายเถอะ จอร์จ จอร์จ ช่วยด้วย จอร์จ ช่วยด้วย จอร์จ จอร์จจ้า ช่วยด้วยจ้า จอร์จ มันยากมากเลยนะ จอร์จ และมันก็คือมินิเกมกันในเช้านี้นั่นเองนะฮะ และเดี๋ยวพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า เราจะไปเล่นอะไรกันต่อ เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ